สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ ลงคลิปช้าอีกแล้วนะคะ เร็วบ้างช้าบ้างขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า รอพักเที่ยงไม่งั้นก็คาบว่างนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ กลับไปถึงบ้านก็เล่นกับเด็กๆนะคะ เจ้าสีเทามากินอาหารก็เลย หยอกเจ้าสีเทานิดนึงนะคะ เล่นแว่นตาแม่นะคะ สีเทาทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำตั้งแต่น่าจะ เป็นเดือนแล้วค่ะ เดือนกว่าจะ2เดือนแล้วนะคะ ด้วยความเมตตาจาก หลายๆท่านที่เมตตาน้องนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็จะพูดเรื่องแม่เปิดนะคะ เรื่องทำหมันแม่เปิดแม่นุกก็ วางแผนแล้วนะคะ วางแผนว่า ทำหมันให้แม่เปิดสักอาทิตย์หน้านะคะ ก็ คือกลัวจะพลาดกลัวจะได้ เลี้ยงลูกแม่เปิดอีกนะคะ ซึ่ง เกิดมาเยอะๆมันก็ไม่ดีนะคะ มันก็ไม่ดีนะคะ ทั้งแมวจะ มีแต่คลอดลูกก็เสียสุขภาพ แล้วก็ตัวเราก็จะ ต้องรบกวนพ่อแม่หาเลี้ยงแมวเยอะเกินไปมันก็ไม่ไหวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะนาวบ้านคุณตาหลังนั้นเคยเช่านะคะ หลังนั้นนกเคยเช่าอยู่ ตอนนี้เขา ทำใหม่แล้วนะคะ ดูแบบข้างในดูดีมากนะคะ ดีกว่าตอนที่แม่นุกเคยเช่าอยู่ด้วยนะคะ อันนี้เจ้าสีส้มนะคะ ตอนนี้ก็เวลาพักเที่ยงนะคะ ก็ตัดต่อคลิปนะคะ ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะ เดี๋ยวก็ต้อง คือลบคลิปไป2ครั้ง เพราะว่ามันเหมือนกับว่าบอกว่าเราติดลิขสิทธิ์นะคะ มันเลยเสียเวลานะคะ นี่ต้องมาทำใหม่นะคะ บางท่านอาจจะงงนะคะ ว่าทำไมถึงเดี๋ยวลบเดี๋ยวทำ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามันเขาบอกเราว่ามีลิขสิทธิ์นะคะ ก็เขาก็มาส่งน้ำเมื่อตอนเย็นนะคะ แล้วก็ได้มีท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านเมตตาอนุญาตให้ซื้อทรายแมวให้เด็กๆด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะคะ พี่ขาวนั่งมองน้องๆ กินอาหารนะคะ อันนี้ แม่จำปา อันนี้พี่ขาวนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอารมณ์ไหนนะคะ เตรียมตัวนะคะ เมื่อเช้านี้จะมาโรงเรียนเอารถออกไว้ไม่งั้นชายเย็นจะวิ่งตามนะคะ ชายเย็นจะรีบออกมาจากประตูเวลาแม่เปิดนะคะ แล้ววิ่งตาม แล้วมาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ลำไยท่านผู้ปกครองเอามาฝากนะคะ ก็ได้กินลำไยนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ แม่นุกก็มีเรื่องจะพูดเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ